กรอบอร่อยถูกใจใช้โกกิ วันนี้ขอนำเสนอเมนูทอดแบบง่ายๆ เอาใจเด็กๆกับเมนูโดนัทกุ้งค่ะ สูตรนี้ส่วนผสมและขั้นตอนการทำเข้าใจง่าย ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการทำซอสพริกมาโยกันก่อนนะคะ ใส่มายองเนสลงในภาชนะ ตามด้วยพริกฝรั่ง สีแดงสับละเอียด ซอสพริก และน้ำมะนาว คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ต่อมาเราจะทำโดนัทกุ้งกันต่อค่ะ ใส่เนื้อกุ้งสับละเอียดลงในภาชนะ ตามด้วยมันหมูแข็งสับ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำมันงา กระเทียมสับละเอียด ขิงสับละเอียด ผงหัวหอม เกลือป่นเสริมไอโอดีน และพริกไทยป่น นวดให้เข้ากันจนส่วนผสมเนียนเด้ง ปั้นเป็นก้อนกลม จากนั้นนำลงคลุกแป้งประกอบอาหารตราโกกิ นำขึ้นชุบไข่ไก่ และคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิให้ทั่ว เจาะรูตรงกลางให้เป็นโดนัท นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะ โรยงาขาวคั่วและต้นหอมซอย รับประทานคู่กับซอสพริกมาโย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ โดนัทกุ้ง เหมาะสำหรับคนที่ชอบรับประทานเมนูกุ้งมากๆ ทำง่ายไขมันต่ำ น่ารับประทาน กรอบอร่อยถูกใจใช้โกกินะคะ